สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลสำหรับคลิปในวันนี้นะ จะเป็นการดูดวงความรักชาวราศีตุลนะคะ ประจำเดือนมีนาคม 2567 นะสำหรับชาวราศีตุลจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ตุลาคมไป 22 กันยานะคะ ไปจนถึงวันที่ 21 ตุลาคมนะคะ เปิดมาเจอ The Death เลยนะ The Death จุดสิ้นสุด ของบางสิ่งบางอย่าง <laughs> Queen ถือเหรียญโอเค คือบางครั้งเรื่องบางเรื่องเรื่องบางอย่างเนี่ยเราเองก็ต้องพยายามที่จะ จัดการหรือแก้ไข ด้วยตัวของเราเองนะคะเนี่ยต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเราเองแล้วก็อาจจะหาวิธีการนะคะ หาวิธีหรืออาจจะหมายถึงเราอาจจะต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญก็ได้นะคะ แม่ อยากจะบอกว่ามันอาจจะถึงการไปหาหมอได้ด้วยนะคุณ นะโอ้โหมีปัญหา โอเคนะ ถ้าขึ้นมาแบบนี้นี่ สำหรับคู่รักหรือสำหรับผู้หญิงที่ท้องเนี่ยนะมีโอกาสที่ จะต้องผ่าคลอดนะคะสำหรับบางท่านนะ อาจจะดูแลตัวเองไม่ดีด้วยเพราะฉะนั้นนี่ต้องระมัดระวังนะการเขาเรียกอะไรอะคลอดก่อนกำหนดอะตอนนี้นะคะต้องระมัดระวังนะเวลาที่ เรามีลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าอันตรายไหมก็อาจจะไม่ถึงกับอันตรายเนี่ยได้4ถ้วยมันก็เคยแฮปปี้ยินดีนะคะแต่อาจจะเร็ว <laughs> นะ ก่อนกำหนดนั่นเองอะไรอย่างเงี้ยนะก็ ฉุกเฉินอ่ะมันอาจจะฉุกเฉินก็ได้นะมันก็เพียงแต่ว่ามันก็อาจจะส่งผลกระทบในเรื่องของอนาคตเราอาจจะมีภาวะความผิดปกติของมดลูกนี้ก็ได้ นะคะมันก็ อาจจะส่งผลกระทบนะคะเพราะฉะนั้นคือ ดูแลตัวเองนะคะเวลาตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะดูแลตัวเองให้เยอะๆเนี่ยใส่ใจสุขภาพตัวเองนะคะ ที่สำคัญคือต้องไปหาหมอให้ตรงตามเวลานะ คือ <laughs> บางทีเรื่องคือไอ้พวกนี้บางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆเราก็ มันก็มีมองข้ามมองอะไรไปบางทีนะคะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังแล้วกันนะสำหรับคุณแม่มือใหม่หรืออาจจะเป็นมือเก่าก็ได้นะอันนี้ไม่แน่ใจอะแต่เอาเป็นว่า นะสำหรับคุณแม่ก็แล้วกันนะคะในช่วงนี้นะระมัดระวังเอาไว้ให้มากๆนะคะทีนี้เนี่ย ในเรื่องของความสัมพันธ์ไหนๆก็เปิดคุณแม่มาแล้วนะก็เอาเป็นเรื่องของคนที่มีสามีแล้วในช่วงนี้นะคะก็ เหมือนกับคุณต้องดูแลใส่ใจกันพอสมควรนะคะมันให้ความรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะห่างเหินกันนะคะคือมันอารมณ์ประมาณว่า แยกกันอยู่อะไม่เชิงแยกกันอยู่แต่ว่าอารมณ์มันกับแบบ มีอะไรที่ต้องจัดการต่างคนต่างมีหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องความสัมพันธ์มันก็เลยกระท่อนกระแท่นกันพอสมควรนะคะ อีกอย่างนึงอ่ะเวลาที่มีปัญหาอะไรเนี่ยไม่ค่อยคุยกันนะสองคนนี้ไม่รู้เป็นไร ไม่ค่อยคุยกันนะแล้วก็ไม่ได้แบบไม่ได้คุยไม่ได้สนใจไม่จะอยู่บ้านเดียวกันนะ อยู่ด้วยกันแต่ไม่ค่อยคุยกันนะคะแล้วก็เหมือนกับทุกครั้งที่เปิดปากคุยเนี่ยก็จะอีนี่ทะเลาะกันตลอด คือมันมีความเหินห่างนะคะมีความหมางเมินนะคะ ไม่ค่อยใส่ใจอ่ะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่อีหลักอีเหลือนพอสมควรนะคะคือแบบอยู่ด้วยกันแต่ไม่มีความสุข นะคะสิ่งที่สำคัญคือ เขาเรียกอะไรปากไม่ตรงกับใจอ่ะ พวกเนี้ยนะปากไม่ตรงกับใจบางทีก็ เวลาที่มีอะไรอึดอัดขัดใจอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่คุยไม่พูดเก็บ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 แต่แสดงออกด้วยการแบบหาได้แคร์หาได้ใส่ใจไม่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมฉันไม่แคร์เธอฉันไม่สนใจเธออะไรอย่างเงี้ย โอ้ก็จะเป็นอย่างนั้นเรื่องของความรักมันก็จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นะคะแต่ถามว่ายังมีความรู้สึกดีๆต่อกันไหมมันเป็นความรู้สึก ที่ดีๆต่อกันนะคะก็ถึงยังไม่ได้เลิกไงมี3ดาบมาก็จริงนะแต่ว่า3ดาบตรงนี้ให้ความรู้สึกกับว่า บางครั้งเนี่ยมันก็เลยให้ความรู้สึกแบบ อะไรที่พูดอะไรไว้ก็ไม่ทำอ่ะเหมือนกับสัญญาอะไรไว้อีนี่ไม่ทำตามสักอย่าง <laughs> นะมันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกเซ็งๆก็ได้นะอย่างเช่นบอกอยากจะพาไปเที่ยวจัดทริปไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ไม่เคยได้ไป นึกออกไหมมันอาจจะมีนู่นนี่นั่นอะไรหลายๆสิ่งอะนะคะก็เลยทำให้ ทั้งคู่เนี่ย ไม่ค่อยลงรอยกันไม่ค่อยคุยกันด้วยนะคะก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะนอกจากนี้เนี่ยคือ สำหรับบางคู่นะที่อยู่ด้วยกันเนี่ยนะคะจริงๆเมื่อกี้นอกจากจะมีการผ่าคลอดอะไรแล้วเนี่ยอันนี้คือคู่รักปกตินะคะสำหรับคู่เนี่ยที่มีความระหองระแหงคืออยู่ด้วยกันอาจจะไม่ได้แบบ ไม่ได้เปิดเผยอะเข้าใจปะอยู่กันแบบไม่ได้เปิดเผยยังไม่ได้แต่งงานเป็นเรื่องเป็นราวอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ อาจจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่า มีเรื่องของท้องก่อนแต่งเข้ามาเกี่ยวข้องได้ด้วยนะคะเนี่ยท้องมาก่อนนะคะที่จะมาแต่งงานเพราะฉะนั้นเนี่ย บางครั้งเนี่ยนะคะสำหรับคนที่เคยมีลูกหรือมีลูกติดเนี่ยนะคะ ก็คล้ายๆกับคนเป็นม่ายอ่ะบางทีก็ อาจจะ เวลาที่มีคนอื่นเข้ามาในชีวิตเขาก็จะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ คนที่มีลูกมาแล้วอ่ะ นึกออกไหม มันก็เลยเพราะนั้นเป็นเรื่องความสัมพันธ์มันก็ได้ความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเหรอคนที่แบบ มีลูกมาแล้วมันจะมีครอบครัวอีกไม่ได้หรืออย่างไร <laughs> นะมันก็เลยแบบ มันเป็นความรู้สึกนะมันอาจจะมีความรู้สึกแฝงว่ารู้สึกความเศร้าอ่ะความทุกข์มันเหมือนกับว่าไม่เป็นที่ยอมรับไม่เป็นที่ต้องการอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะสำหรับบางคนนะคะเพราะเรื่องของความรักเนี่ยเป็นเรื่องของความเข้าใจนะคุณเพราะถ้าเกิดว่าเราเจอคนที่มันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ ถ้าเราไปเจอคนที่เขาไม่ได้แบบ ไม่ได้มองเราในแบบที่ตัวเราอะเข้าใจปะไม่ได้มองเราที่ตัวเราอะมองแต่สิ่งที่อยู่กับเราอะไรมันก็ คือเขาก็คงไม่ใช่คนที่ดีสำหรับเราก็แล้วกันนะคะสิ่งที่สำคัญคือเรื่องของความรักมันเป็นเรื่องของความรู้สึกของคนสองคนคุณจำไว้นะความรักมันมีแค่คนสองคนเท่านั้นแหละ นอกนั้นก็คนอื่นหมดแหละ นะคะจะสุขหรือไม่สุขก็อยู่ที่สองคนนี้แหละนะคะส่วนที่เหลือคือมันแค่ปัจจัยภายนอกนะ ปัจจัยภายนอกเท่านั้นเองจะมีลูกไม่มีลูกจะมีพ่อแม่พี่น้องจะมีญาติอะไร ทั้งหมดอ่ะมันก็คือแค่คนที่อยู่รอบตัวเรา นะคะถ้าเกิดว่าเรารักใครสักคนหนึ่งด้วยความจริงใจอ่ะคืออย่าไปมองแต่ว่าอดีตนู่นนึกออกไหมอดีตก็คืออดีตคุณมันไม่มีใครที่แบบว่าแหมจะ <laughs> เขาเรียกอะไรนะไม่มีใครที่มันจะแบบดีแบบสมบูรณ์เต็มร้อยหรอกนะทุกคนแล้วแต่มีจุดด่างพร้อยอ่ะ แต่ว่ามันจะมากจะน้อยเท่านั้นเองนะคะ นึกออกไหมมันก็จะลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความสัมพันธ์ถ้าเกิดว่าณตอนนี้สิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่เราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าหลายๆคนเขาอาจจะไม่ชอบเราอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือ เราต้องพยายามยืนหยัดด้วยตัวเองใช้คำนี้ดีกว่านะพวกพ่อไม้แม่ไม้ทั้งหลายแหล่เลย นะต้องยืนหยัดด้วยตัวเองสักวันหนึ่งเนี่ยคุณจะได้เจอคนที่เข้าใจคุณนะคะใช้คำนี้ดีกว่านะคะพ่อไม้แม่ไม้นะ <laughs> ไปพ่อไม้แม่ไม้ได้ยังไงเนี่ยแต่เอาคือลักษณะไพ่มันให้เหมือนว่ามัน ไม่แบบคนอื่นเขาไม่ต้องการเราอะด้วยความรู้สึกแบบนี่แหละ ที่มีพันธะมีลูกติดมีอะไรอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราเราก็เลยแบบ บางทีมันอาจจะทำให้คุณแบบไม่ได้สนใจในเรื่องของความสัมพันธ์เลยด้วยซ้ำไปอ่ะอาจจะมุ่งมั่นที่แบบดูแลตัวเองซะเยอะเนี่ยนะดูแลตัวเองก็เลยไม่ค่อยใส่ใจเนี่ยไพ่ดูแลตัวเองมันขึ้นนะจริงๆแล้วสองใบนี้คือการดูแล take care ตัวเองนะจัดการทุกอย่างด้วยตัวเองนะคะเป็นคนที่มีความสามารถจริงแล้วมีความสามารถนะคะ เป็นคนที่มีความสามารถประสบความสำเร็จพอสมควรยังมีสี่ไม้เท้าอยู่นะเพราะในชีวิตประสบความสำเร็จอยู่พอสมควรแล้วคุณสามารถดูแลตัวเองได้นี่ก็ถือว่าดีอ่ะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าเรื่องความสัมพันธ์เรื่องความรักอาจจะไม่ค่อยสมหวังสักเท่าไหร่อาจจะเป็นลักษณะนั้นนะคะจริงๆรวมไปถึงคนโสดด้วยนะคนโสดเองก็เหมือนกันนะคนโสดก็อยู่โสดๆเนี่ยอยู่โสดๆเพราะถ้ามีโอกาสสูงมากสำหรับชาวราศีตุลบางท่านนี่เนี่ยโสดนานมาก นานมากนานซะจนแบบไม่คิดจะแต่งงานแล้ว นะคะไม่คิดจะแต่งนะ ต่อให้เจอคนที่ถูกใจก็จะไม่แต่ง ก็จะเป็นในลักษณะนั้นแล้วก็อาจจะมีความสุขที่ได้อยู่ตัวคนเดียวมากกว่า นะคะคนโสดนี่มีหลายแบบนะคะคือโสดคือไม่เคยมีแฟนเลยก็มีนะคะก็อยู่ในเคสนี้ด้วยนะคะหรือคนโสดที่แบบเลิกกับแฟนไปแล้วก็อยู่ในเคสนี้เช่นเดียวกันนะคะคือถ้าเลิกกันไปแล้วนี่คือแบบ เจ็บช้ำน้ำใจอะในเรื่องของความรักซะจนแบบ ไม่อยากจะมีใครแล้วอะแต่มีคนคุยไม่มีมีคนคุยมีคนสนใจใช่แต่ว่าคุณไม่เอาแล้วอะก็เป็นลักษณะนั้นนะ ก็ มันคล้ายๆกับคุณยังลืมอดีตไม่ได้เพราะนั่นก็ได้ที่ The Death มานั้น The Death เป็นตัวที่บอกเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะแปลว่าอะไรแปลว่าอะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปไง ให้มันจบไปคุณเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ว่าแลดูก็ยังซึมเศร้าอยู่อะพวกยังได้ The Hangman มาปิดท้ายเพราะนั้นกลายว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ก็คือเปลี่ยนแปลงในลักษณะว่าดูแลตัวเองให้ความสุขกับตัวเองหาความสุขใส่ตัว อยู่กับตัวเองแล้วมีความสุขมากกว่าแต่เรื่องของความสัมพันธ์ก็นั่นแหละเมื่อไหร่ก็ตามที่มีใครเข้ามาสนใจคุณเนี่ยคุณก็จะแบบ นึกออกไหมอดีตมันก็จะย้อนกลับมาด้วยอ่ะมันก็จะทำให้แบบมันก็ไปไหนไปต่อไม่ได้นะจริงๆแล้วอ่ะจริงๆถ้าจะให้เราแบบ คือถ้าจะให้คำแนะนำที่ดีๆก็คือว่าบางครั้งเนี่ยชีวิตคนเราเนี่ยมันก็ มีขึ้นมีลงอย่างนี้แหละนะคะบางครั้งเราต้องรู้จักที่จะเปลี่ยนมุมมองของมันบ้างนะคะความผิดหวังความเสียใจอะอะไรหลายๆสิ่งอะที่เราเคยเผชิญอยู่บางคนยังเผชิญอยู่นะเพราะมันยังมี3ดาบอยู่แปลว่าคุณไม่เคยลืมความเสียใจหรือความเจ็บช้ำที่มันเกิดขึ้นอ่ะอีนี่ยัง continue ต่อนึกออกไหมแล้วคุณก็ยังปักใจเชื่อว่านี่แหละ คือเวลาเจอคนแบบนี้อย่างนี้มันก็ต้องเป็นอย่างนี้นึกออกไหมเหมือนกับมี pattern ในหัว pattern เดียวอ่ะแล้วไม่เปลี่ยนนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยถ้าจะตีความให้ดีๆก็คือการเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนทัศนคติ ในความคิดเดิมๆที่คุณกำลังเจออยู่นะคะถ้าคุณสามารถเปลี่ยนมันได้คุณจะได้เจอรักใหม่ ที่ดี เอานี่ก่อนที่ดีแล้วก็เข้าใจเรา นะคะ อยากจะเป็นคือจริงๆแล้วอยากจะบอกว่ามันเป็นไพ่ที่บอกในเรื่องที่ว่าแบบให้เปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะจริงๆแล้วพวกนี้ต้องใช้เวลานะไพ่ตัวนี้เป็นตัวที่บอกว่า take time อะนานตรงนี้กว่าจะเปลี่ยนได้กว่าจะทำใจได้หรือกว่าจะอะไรก็ได้สักอย่างนานมาก นะคะนานมากนานนี่คือไม่ใช่นานเพราะว่าไม่มีใครนะแต่มันนานเพราะว่ามันเป็นความคิดของตัวเราเองเป็นความรู้สึกฝังใจอะที่อยู่กับตัวเรานะคะ ไม่ใช่ว่าเราไม่มีโอกาสโอกาสมาหาคุณเรื่อยๆแต่คุณเลือกที่จะไม่คว้ามากกว่าเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสามารถเปลี่ยนแปลงตรงความคิดของตัวเองได้ความคิดในแง่ลบพวกนี้ออกไปได้นะ คุณจะได้เจอเลยอะเอาดีๆนะเจออะเหมือนเขารอที่จะเจอคุณอยู่แล้ว <laughs> เมื่อไหร่คุณเปิดใจคุณก็ได้มันนั่นแหละก็ใช้คำนี้เดียวนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนั้น นะ เพราะฉะนั้นคนโสดโสดจริงๆโสด โสดจริงกับโสดไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยคนที่ผิดหวังช้ำใจแล้วอยู่ตัวคนเดียวอะไรเงี้ยนะไพ่ตัวคนเดียวมันขึ้นนะเพราะฉะนั้นก็ นี่แหละนะ มีโอกาสจะได้เจอนะจริงๆแล้วอ่ะอยู่ที่ตัวเราท้ายสุดแล้วนะคะก็จะประมาณนี้นะทีนี้เนี่ยเมื่อกี้บอกแล้วคนที่มีความสัมพันธ์ คนที่เป็นแม่ก็ดูแลตัวเองนะคะคุณแม่มือใหม่ทั้งหลายแหละคนที่มี คนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายทั้งหลายอะไรเงี้ยก็ ช้ำรักนะผิดหวังกับความรักก็เหมือนกันนะจริงๆแล้วจริงๆคนพ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ยถือว่าโสดนะก็ถือว่าโสดนะคุณนะ <laughs> เพียงแต่มีโสดแบบลูกติดไงโสดแบบมีลูกติดเนี่ยผ่านการแต่งงานมาแล้วผ่านการมีความสัมพันธ์มีลูกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะว่าโสดก็โสดเหมือนกันนะโสดในอีกลักษณะนึงนะคะทีนี้ก็ คนที่มีแฟนอยู่แล้วคนที่มีความสัมพันธ์ในช่วงนี้ก็พยายามปรับจูนเข้าหากันนะคะพยายามคุยกันให้เยอะๆนะคะอะไรที่แบบ ไม่เข้าใจกันอะไรที่แบบไม่ลงรอยกันอะใช้คำนี้ไม่ลงรอยกันมีความเห็นที่แตกต่างกันเนี่ยนะคะพยายามคุยกันพยายามเปิดใจอ่ะนี่ปิดตลอดเนี่ยปิดตลอดเนี่ยแล้วก็แบบคิดเองเออเองสรุปเองเนี่ยที่บอกเนี่ย มันก็เลยให้ความรู้สึกว่าเนี่ยต่างคนต่างอยู่แม่งอยู่คนละฟากเลยต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างคิดอ่ะเนี่ย นึกออกไหมมันก็เลยว่าจริงๆแล้วชาวราศีตุลจริงๆเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ก็คือเป็นเรื่องของทัศนคติใช้คำนี้ดีกว่านะทัศนคติแล้วก็ความเชื่อส่วนบุคคลนะแล้วเป็นอะไรคือบอกเลยไอ้เรื่องทัศนคติความเชื่อนี่เป็นอะไรที่แบบเปลี่ยนยากมากที่สุดแล้วนะ เปลี่ยนยาก <laughs> ยากมาก ยากสุดๆประมาณว่าใครพูดอะไรไม่มีใครฟังอ่ะไม่ฟังอ่ะ คือเหมือนกับว่าอยากด้วยความที่แบบอย่างที่บอกนะครับว่าประสบการณ์ชีวิตของแต่ละคนมันจะเป็นตัวบ่ม นะบ่มเพาะเป็นตัวที่สั่งสอนตัวเองนะคะที่ทำให้เราได้รู้ซึ้งกับการใช้ชีวิตแต่ท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่สำคัญมากมากยิ่งกว่านั้นคือมันก็กลายเป็นเราเนี่ยแบบไม่เปิดโอกาส ให้กับชาวบ้านเขาด้วยนะจริงๆแล้วเนี่ย มันก็มีเส้นบางๆกั้นไว้อยู่นะไอ้สิ่งที่ควรทำกับไม่ควรทำเนี่ยเพราะว่าไอ้ความคิดนี่แหละ แล้วก็มุมมองแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอ่ะใช่ไหมจะไปบีบบังคับมันก็ไม่ได้นะคะท้ายที่สุดแล้วอะสิ่งที่สำคัญมากที่สุดคืออยากจะบอกว่าถ้าคุณทำแล้วคุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำแล้วคุณมีความสุขอ่ะ คุณก็ทำไป แต่มั่นใจเลยว่าสิ่งที่คุณทำตอนนี้คุณไม่มีความสุขหรอก เนี่ย ไม่มีความสุขเลย ไอ้อีไพ่เนี่ย victory ไพ่ความสำเร็จเนี่ยจริงๆเป็นความสำเร็จเล็กๆน้อยๆบอกให้นะเล็กๆน้อยๆแต่มันมาพร้อมความมั่นใจอ่ะยิ่งคุณสำเร็จอะไรบางอย่างมากเกินไปอ่ะมันจะยิ่งทำให้คุณมั่นใจมากขึ้นพอมั่นใจมากขึ้นอีนี้ไม่ฟังใครละ ใครพูดอะไรไม่ฟังเนี่ยนึกออกไหมเพราะคิดว่าตัวเองอยู่ได้ตัวเองดูแลตัวเองได้ไม่มีคุณฉันก็อยู่ได้ จำไว้เลยนะความคิดประเภทนี้นะไม่มีคุณฉันก็อยู่ได้ มันจะได้อยู่คนเดียวจริงๆนะ เอาเดี๋ยวนี้จะได้อยู่คนเดียวนะบอกให้ เอาดีๆมันอาจจะไม่ใช่ความต้องการที่แท้จริงของตัวเองหรอก เนี่ย ถ้ามันเป็นความต้องการของคุณจริงๆคุณต้องมีไพ่อะไรก็ตามที่บอกว่าคุณมีความสุขขึ้นมาในนี้นะมันไม่ขึ้นเลย แสดงว่าคุณไม่ได้มีความสุขมันคือความโดดเดี่ยว มันคือความโดดเดี่ยวมันคือความรู้สึกน้อยใจมันมีความรู้สึกที่แบบทำไมเขาไม่เข้าใจเราทำไมเขาไม่พูดกับเรา มันจะมีคำถามทำไมทำไมทำไมอยู่ในหัวตลอดเวลาแล้วคุณก็ จะใช้คำว่าแบบอีนี่ก็ทะนงตัวนึกออกไหมไม่ยอมพูดกับเขาอ่ะ ต่างคนต่างก็แบบ พอกันทั้งคู่อ่ะพูดพอกันนะถ้าคุณมีปัญหากันนะแสดงว่าคุณพอกันทั้งคู่เลยนะคะ พอกันไม่ยอมพูดนะแล้วเป็นความสัมพันธ์ที่ก็อยู่อย่างเงี้ยถามว่าเลิกไหมไม่ได้เลิกหรอกมันก็อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ จนกว่า the death จะมา จนกว่าทุกอย่าง จะถึงจุดการเปลี่ยนแปลงนี่แหละ the death มันต้องมา the death ต้องเข้า <laughs> the death ต้องเข้า คือมันต้องมาแล้วมันต้องเปลี่ยนอ่ะ คุณเชื่อไหมแค่คุณเปิดปากคุยกันนะเปิดใจเปิดปากคุยกันนะจับเข่าคุยกันนะ นี่ดอกมันกลับมารักกันเหมือนเดิมแค่นั้นเอง อย่าให้ความยึดมั่นถือมั่น มันมาครอบงำชีวิตเราจำเอาไว้คนเราแม่งอยู่ไปไม่นานเดี๋ยวก็ตายตายกันแล้วนะเดี๋ยวมันก็ตายแล้วเพราะนั่นคือชีวิตคนเรามันสั้นนะคุณคิดว่ามันจะอยู่อีกนานเหรอ ทุกวันนี้เวลามันผ่านไปเร็วขนาดไหนใช่ไหมแป๊บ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  เร็วมากเวลามันผ่านไปเร็วนะ นะคะเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่สำคัญคือหันหน้าเข้าหากันพูดคุยกันนะคุณเป็นคู่กันอะ อยู่ด้วยกันมา ใช่ไหมคือถ้าเกลียดกันจริงเรื่องไปแล้วแหละเนี่ยอีนี่ก็อยากเลิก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 ถามเลิกไหมไม่คาราคาซังคาราคาซังคาราคาซังอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าคุณอยู่กับเขาแล้วไม่มีความสุขจริงแล้วคุณคิดว่าคุณแบบคุยกัน ก็คือเดอะเดทก็เข้าไงก็คือเลิกเลิกไปสิคุณก็เลิกไปสิคุณไม่หาคนใหม่เลยได้เหมือนกันฮะอันนี้ไม่ใช่ไม่ได้นะคะนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าทำทุกวิถีทางแล้วแล้วก็มั่นใจแล้วว่าอยู่ไม่มีทางไม่รอดเลิกไปเลยค่ะไม่ต้องให้มันคาราคาซัง นะคะจะได้เจอคนใหม่ด้วย จริงๆคนใหม่นี่คือทั้งคนโสดแล้วคนสถานะคุณมีโอกาสได้เจอคนใหม่อยู่ตลอดนะแล้วคนนี้ที่เข้ามาจะเข้าใจเราได้ดีขึ้นด้วยแต่อย่างที่บอกนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงในชีวิตมันต้องมีขึ้นมาก่อนนะคะแล้วถึงจะไปเจอคนใหม่ได้ไงนึกออกป่ะก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะถ้าคุณมีแฟนมีคู่ อยู่แล้วนะคุณต้องจบสภาวะตรงนี้ไปก่อนนะคะจะแบบคบซ้อนนี่ไม่เกิดนะบอกไว้ก่อนไม่เกิดนะคะ ในลักษณะนี้คือคบซ้อนเนี่ยจะไม่เจอนะจะไม่เกิดแต่ว่าจะได้เจอหลังจากที่ทุกอย่างมันเคลียร์ไปแล้ว อันนี้ถึงจะได้เจอนะคะแต่นั่นต้องหมายความว่าคือ มันที่สุดแล้วจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยนะมันต้องที่สุดแล้วจริงๆไม่ใช่แบบโอ๊ย พอบอกอย่างนี้ฉันเลิกกับมันเลย <laughs> ไม่ใช่นะเฮ้ยอย่าไปคิดอย่างนั้นมันไม่ใช่นะคือมันหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือมันก็มีเงื่อนไขของตัวไพ่มันอยู่นะคะไม่ได้หมายความว่า มันจะต้องเป็นอย่างนี้ทุกคนคุณต้องเข้าใจว่านี่เป็นการดูดวงแบบ โอเพนอะ มันอาจจะตรงหรือมันอาจจะไม่ใช่เลยด้วยซ้ำไปนะคะเพราะนั้นอย่าไปพึ่งโอ้เนี่ยแม่บอกโอ้ยเนี่ยเดี๋ยวฉันเลิกกับมันเลยไม่เอาละอะไรเงี้ยไม่ใช่ นะคะมันมีเงื่อนไขของความสัมพันธ์ของแต่ละคู่ที่ไม่เหมือนกันอะทุกคู่มันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆที่ไม่เหมือนกันและตรงนั้นเป็นจุดพลิกผันที่ทำให้ดวงชะตาแต่ละคนไม่เหมือนกันคุณไม่งั้นโอ้โหเกิดมาไม่เหมือนกันรวยเหมือนกันจนมันเป็นไปได้เหรอมันเป็นไปไม่ได้ไงใช่ไหมแล้วจังหวะชีวิตของตนไม่มันมาไม่พร้อมกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นจังหวะชีวิตของคนคนหนึ่งอ่ะหรืออาจจะคนหลายคนก็ได้ที่มันถึงจุดที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองต้องปรับมุมมองของตัวเองคุณต้องรู้ว่าอะไรที่ทำให้ตัวเองอยู่แล้วคุณมีความสุขสิ่งที่คุณอยู่แล้วคุณจะมีความสุขครอบครัวแบบไหนเป็นสิ่งที่คุณอยากจะได้ ทุกอย่างมันต้องสร้างขึ้นมาจากตัวเองค้นหาตัวเองนึกออกไหมอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำนะคะสิ่งที่ผิดใจกันพูดแล้วไม่เข้าใจไม่อันเนี้ย คุณต้องเปิดใจคุยกันนะเนี่ยนึกออกไหมนี่คือสำคัญมาก นะคะแม้กระทั่งกับเพื่อนกันก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนก็ได้นะเพื่อนกันก็ได้ บางทีเรื่องที่ผิดใจกันบางทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนะมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบพูดไม่เข้าหูอย่างเงี้ย บางทีถ้าเปิดใจคุยกันนะจบ จบแล้วไม่มีอะไรเลยท้ายสุดก็คือแบบกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยไปนะคะเพราะนั้นนี่สิ่งที่สำคัญก็คือนี่แหละ อย่างที่บอกไว้นะคะแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีเองค่ะทุกปัญหามีทางออกเสมอนะถ้าเรากล้าที่จะเปิดใจคุยกันแบบตรงไปตรงมานะคะแล้วก็เรื่องของความรู้สึกดีๆมันก็ยังมีอยู่ไงไม่ได้มันหายไปไหนหรอกนะคะความรู้สึกดีๆมีให้เพียงแต่ว่าเราต้องรู้จักที่จะแบบเอาใจเข้ามาใส่ใจเราให้มากขึ้นเท่านั้นเองนะคะนะอ่ะก็ฝากไว้นะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้ช่วยเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีตุลทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ